คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวยสวัสดีค่ะ ปล่อยมาแล้วค่ะเลขเด็ดๆของอาจารย์อ๋อมฐานพัฒน์เลขหลุดวงใน และแอดนูเจ้าแม่ฟาด แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับสำนักดังอาจารย์อ๋อมฐานพัฒน์งวดที่ผ่านมาให้ เก้าแปดหนึ่ง แต่น่าเสียดายอาจารย์ไม่ได้ตัดสองตัว เก้าแปดแปดเก้า ให้นะแต่งวดก่อนหน้านั้น สิบเจ็ด ธันวาคม เข้าทั้งบนและล่างมาทั้ง เจ็ดห้า และ แปดห้า เลยค่ะ สถิติ ห้า งวดเข้าเต็มๆ สี่ งวด งวดนี้อาจารย์อ๋อมฐานพัฒน์ปล่อยเลขเด็ดมาแล้วค่ะ ให้เลขเด่นเลขหก เลขสามตัวมี เจ็ดหกเจ็ด กับ เจ็ดเจ็ดหก สองตัวมี หกเจ็ด หกสอง กับ หกแปด งวดนี้อาจารย์บอกว่าชอบเลขหก ตัวเน้นก็คือ หกสอง กับ สองหก นะคะ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนหมดหนี้หมดสิน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ร่ำรวยตลอดไป สาธุ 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 อาจารย์ก็ให้เลขเด่นต่างจากสำนักอื่นเลยนะ เพราะว่าเขาให้เลขเก้ากัน อาจารย์มองเป็นเลขเก้ากลับหัวก็คือเลขหกนะ ซึ่ง เก้าเจ็ด กับ เก้าสอง ก็ดังมากๆ อาจจะกลับหัวเป็น หกเจ็ด กับ หกสอง ได้ไหมนะ ก็มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเฮงๆปังๆไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันด้วยแอดนูเจ้าแม่ฟาด สิบหก ธันวาคม ให้ แปดห้า เม็ดเดียว ก็เข้าล่างเป๊ะๆ สามสิบ ธันวาคม หลุดไปนะคะ ให้ สี่เจ็ด แต่เลขออก สี่สี่ นะ งวดนี้ สิบเจ็ด มกราคม แอดนูเจ้าแม่ฟาด ให้ฟาด เก้าสอง กับ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แน่นอนว่าเป็นเลขที่ดังมากๆ และตรงกับหลายๆสำนัก สำหรับ เก้าสอง ก็ชนเด่นกับ แอดใต้ฟ้า นางฟ้าน้อย แอดบูน อาจารย์นอตตี้ และแอดวิษณุ มาดูกันว่าแอดนูจะกลับมาทำผลงานสุดปังในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ มาปิดท้ายกันด้วยเลขหลุดวงใน สองงวดล่าสุด สิบหก ธันวาคม ก็เข้าเลขล่าง แปดห้า สามสิบ ธันวาคม หลุดไปนะคะ สถิติ ห้า งวด เข้าทั้งหมด สาม งวด มาลุ้นกันต่อในงวดนี้ สิบเจ็ด มกราคม เลขหลุดวงใน ให้ สาม ตัวเม็ดเดียว หนึ่งเจ็ดเก้า สองตัวมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า กับ เจ็ดเก้า แน่นอนว่ามีเลขดังอย่าง เจ็ดเก้า ด้วยเหมือนกัน สำหรับเลข หนึ่งเก้า ก็ชนเด่นกับ แอดเสรี แอดบูน อาจารย์นอตตี้ แอดกุ้งเต้น ฝันเป็นจริง และแอดวิษณุ สำหรับเลขสามตัวหนึ่งเจ็ดเก้าก็ยังตรงกันกับ แอดกุ้งเต้น แอดเสรี อาจารย์นอตตี้ และเด็กชายนำโชค มาดูกันว่าเลขหลุดวงในจะกลับมาทำผลงานในงวดนี้ได้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ